สวัสดีค่ะกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้องวันนี้กระแตน้อยได้หน่อไม้มาแล้วก็หวายมีเห็ดบดพร้อม วันนี้ว่าจะมาแกงใส่กันถึงหน่อไม้แล้วก็หวาย มา กระแตน้อย ปั่นน้ำยะนาง ปั่นน้ำยะนางไว้พี่น้อง ใส่ใส่ข้าวเบือข้าวเบือก็คือข้าวม่านะพี่น้อง จะมาตอง กรองเอาแต่น้ำใส่ อืม อืม ใส่มือเลยพี่น้อง กระแตน้อยเฮ็ดกินเองดอกพี่น้อง <laughs> มึงนี่หวาย หวายกระแตน้อย เอาเอา สับแล้วก็เอาแช่น้ำไว้ ให้มันออกสีแดงแดง แล้วก็นี่เห็ดบดเห็ดบดอ่อนๆ เอามา แกงใส่กันกับหน่อไม้หน่อไม้ก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวกระแตน้อย กรองน้ำยะนางก่อนค่ะ ตองเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นะ น้ำเขียวๆขุ่นๆมันเป็นน้ำชาเขียวพี่น้อง มาเตรียม จะแกงหน่อไม้ อืม อืม เอาใส่ซ้ำหนึ่งก่อน บ่ทันใส่เบิด เดี๋ยวตำพริก ใส่พริกสด อันนี้ใส่พริกแดง ปรุงก่อน ใส่น้ำ ใส่น้ำปลาแดก หนึ่งทัพพี ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลาย ผงนัว ไปเอาไปข้างไฟ ไฟกะกะ เอาขึ้นข้าง คือเป็นตาขุนแห้ง เอาข้างไฟเดี๋ยวหม้อเดือดก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บเอาผักขาเอามาเก็บอีกต้นพี่น้อง
อ้อต้นนี้บ่สูง
ต้นนี้บ่สูงต้นนี้ตัดออกแล้วพี่น้องนี่ เก็บเอายอด อะ เอายอดงามๆมันกำลังปลงใหม่ พอได้ใส่หอมๆต้นว่างหั้นก็ได้หลายเติบเลยพี่น้องแต่ต้นนี้ออกยอดขาวๆงามๆเก็บพริก พริกขาวมาเฮ็ดหลอ นี่แหละพริกหลอพี่น้อง อืม ไปเก็บบักบวบมานำ สิใส่บวบนำแต่ว่าเดี๋ยวสิใส่เห็ดก่อนค่ะพี่น้อง ใส่เห็ดบด เห็ดบดอ่อนงามๆพู้นน่ะ อ่อนๆเลย อืม พอเห็ดสุกแล้วเราก็จั่งค่อยใส่หวายลงไปค่ะพี่น้อง ใส่บวบ อืม
โอ้หอมขนาดเลย
เสียงฟดเป็นตาแซ่บขนาดเลย อย่า ใส่หวายนำ นี่นะ
อืมหอมเป็นหอมมัน
อืม
อืม
อืม สีเป็นตาแซ่บขนาดเลย อืม แต่ว่าบวบสุกแล้วมั้ง
อืม
ใส่ผักขาลงไป
นี่ตัวที่เด็ด
เพิ่มความหอม
ตัวที่เด็ด
ใส่หอมๆ
โอ้บัวใส่ก็หอมแล้วเนาะ
อืม กลิ่นหอม
อืม
ยั่วใจแล้วอ่ะ เดี๋ยว
โอ้อยากเลยแล้วนี่
ไปแซ่บๆนำกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้อง
อืม
อ้าวเรียบร้อยเลยแกงหน่อไม้ใส่หวายใส่เห็ดบดอ่อน พี่มื้อนี้
ปลด
กระแตได้ ได้ปลาหลด ปลาหลดทอดมากินนำ นี่ผักบุ้งนาเก็บในหนองเก็บมาว่าหั้นพี่น้องยอดงามๆมากินกับนำ แล้วก็มีบักลิ้นฟ้า มื้อนี้เอาแบบเผา <laughs> เพิ่นเพิ่นบ่เอาสดเพิ่นเอาเผา แล้วก็มีอันสายบัวมานำพี่น้อง ทับกันอยู่ทางใต้ บรรยากาศมื้อนี้ก็สีลมๆอะ เมื่อกี้ก่อนก่อนสิมานั่งบ่ทันลมพี่น้อง แต่ว่ามื้อใดมานั่งลมมาบาดนั้นอะ มาค่ะ มากินนำกันค่ะ
มาครับฮะนี่มาแซ่บๆนำกันครับ อืมบุนะเอาฝายุบนะ
เออลม ลมแรงคักหลาย ข้าวบ่ได้เอาใส่ในอันอิหยังก่อนในกล่องโฟมไว้ อะ จกมาไว้เทิงคือเก่า เอาคือแดดออกบาดนี้
โอ้ขมอำลำดีฮะ
อันนั้นบ่ตอนหวายเฮ็ดตอนใหญ่ๆจักหน่อย แต่บ่ได้ลองเฮ็ดแบบโคโลเคเลแซ่บเดะแบบโคโลเคเลเอ้ยอืมเดี๋ยวส่องเลย
แดดแล้ว <laughs>
อืมกับปลาหลด ปลาหลดแห้งเฮ็ดเอง
มันตั้งอยู่ห่มอยู่แดดออกมันส่องอยู่นอน
อืมสิแล้วอยู่บ่เนี่ย
หืม
ใส่หวายนำแซ่บ มันจะขมอำลำจักหน่อย
ผมพอดีนะแต่ก็บักลิ้นฟ้าฮะเนี่ยโอ้ย
เห็ดบดอืมแซ่บอืมผักบุ้งนา อืม ทอดมาทีแรกคือจั่งกรอบดีดี อืม
มันสิได้ย้ายบ่เนี่ย <laughs> แดดส่อง
แดดยามมาเรื่อย ปลาหลดยุบกับแกงหน่อไม้แซ่บ
ปกติตัวใหญ่เด้
อืม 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 อืม
พี่งอบ่
อืม
เอามาพี่
พริกล้อกันหน่วยแบบพอดี
หน่วยหน่วยผู้ดีขนาด
อืม
น้อยนี่ก็เผ็ดอยู่เด้
ตักลงแห้งเดียวพี่น้อง พี่น้องสิแย่แขว ใส่ผักขานี่หอม
หอมผักขาเลยเนาะ
อืม อืม
ลมพัดบวง
หอมผักหอม อืม ปลาหลดเอาเห็ดแห้ง อืม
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 แห้งจังบ่แห้งผักบวง
มันมันสิได้ไล่คุบเอาบ่วง อืม
นี่เขาคือร่มแต่แข็งเนาะ
อืม ลมพัด ตอนวาย อืม
อืม
เอา ปลาหลดดินได้ โอ้โห อืม
<coughs> เหนียวบ่
บางตัวก็กรอบกรอบ อืม ไม้กระแดนน่ะก็คืมคืมให้แล้วบัดนี้
ช่วงตั้งโต๊ะมันครึ้ม <laughs> นั่งตั้งอยู่ห่ม
อืม ยกข้างหน้าออก ข้างหน้ามันแห้ง ใส่เห็ดบดอ่อนๆเลย อืม
เห็ดบดนี่บ่ค่อยได้ไปหาดอกครับส่วนมากมีแต่ซื้อครับคุมื้อนี้ บ่ค่อยมีเนาะเห็ดบด
อืม
มีก็ส่วนน้อย
บางหม้องเพิ่นก็มีคือกัน
บ่ แต่บ้านเราบ่มี
เพราะว่าหยัง เพิ่นไปหาแม่นบ่ ไปหาเห็นขอนใดมันอันนั้นเพิ่นก็แบกเอามานำ อืม อืม
มานำปลาขาบ่
ปลาหลดก็นัวพอดี อืม อืม ไม่อยากกินนะ
โอ้ปลาขาฝั่งนี้หลายเดะ
หือ
ปลาขาฝั่งนี้หลาย
อืม นั่นน่ะซดเอาหลายๆ อืม อืม หาเอาปลาหลดตัวน้อยนะ เอาตัวใหญ่ให้
เหนียว
เอาตัวใหญ่ให้ อย่าเอาตัวน้อย
มันบ่กรอบ
แม่นบ่
ตัวน้อยเด้อแซ่บ
อืม
อื้อ มาลิ้นฟ้าหน่วยหน่วยนี้หน่วยน้อยแซ่บดีขนาดนี้ ผมบ่แห้งมันหน่วยน้อยเนาะ
อืม
ผมบ่แห้งเลย
นั่นบ่
มันคือหน่วยใหญ่ หน่วย
ข้าวเพิ่ม
หือ
ข้าวแห้งอืม ลมพัด อืม ตอนหวาย
หาจากพริกหลอเด้อครับ นี่พอดีนี่ อืมกรอบดีขนาด
หน่อไม้บ่ได้ไปหาคือแต่กี้ เอาอัน ยามนี้เอาอันนั้น เอาแหนงมันพี่น้อง เอาแหนงมาแกง เอามาทุบเฮ็ดเป็นตอนโคโลคิเล
บ่คือยามฝนเนาะ ยามฝนหน่อไม้เกิดดีเดะ อ้อพริกหลอ หน่วยน้อยน้อยนี่ก็เผ็ดตัวนี้ อือ อือ
ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่หวาย แซ่บ แต่ถ้าผู้บ่มักขมก็อาจจะ อาจจะว่าบ่ บ่แซ่บปานใด มันมีรสขมอยู่แต่ว่าขมหน่อยหนึ่ง คือ หม้อใกล้จะปรุง เราจั่งเอาใส่ เอ้า กระแตน้อยกินน้ำก่อน แซ่บคักเลย
สุดยอดแล้วแกงหน่อไม้
ยุบกับปลาหลดแห้งนำแซ่บ ปลาหลดแห้งก็ออกแบบรสชาติสินัวๆจักหน่อย <laughs>
ไผมัก
ก็ยุบใส่กับแกงหน่อไม้
ไผมัก
เจ้าตั่ว <laughs>
<laughs> ปลามันลงลีครับ ผมมาหมักมื้อนั้น หมักแล้วไปตากแดดประมาณสองแดด
เป็นหยัง เบ้ย บ่แม่นน้อยนะพี่น้อง ใส่มาเต็มถาดเกิน หม้อใหญ่ใหญ่
บ่เบิดครับมื้อนี้ แกงหน่อไม้ใส่กับ ผักขาแหน่เห็ดแหน่นะครับเนาะใส่กับหวาย
หวาย <laughs> ว่าอยู่ว่าเพิ่นสิลืมหยัง
<laughs> โอ้ยลืมกินลืมเนาะเนาะ
หวาย <laughs>
ใส่กับปลาหลดนะครับเนาะมื้อนี้ก็สิลมแหน่มื้อนี้
อ้าว มื้อนี้กระแตน้อยก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามัก ถ้าชื่นชอบจั่งใดก็กดไลก์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
ก็บอกกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ